เฮ้ย เปิดให้บริการแล้วร้านแล้ว Robux เริ่มต้นราคาที่พิเศษหนึ่งบาททุกคนรีบไปซื้อกันได้ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ผมส่วนราคาเหรียญ Robux ก็จะมีมาเรื่อยๆผมก็โอเคครับผมน้องชายร้านชิตันช็อปนะครับเป็นร้านรับฟาร์มกดผลปีศาจมาฟุตใครสนใจก็รีบติดต่อได้ล่างคลิปนี้ผมเพจจริงคือเป็นคนติดตาม สามพันหกร้อย คนขึ้นไปครับน้องชายมาซื้อกันเยอะๆนะครับผมโอเคครับผมโอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับผมก็คือตระกูลของมันเรียกว่าตระกูลหรือเปล่าไม่รู้นะเรียกว่าเนตรแล้วกันนะวันนี้เราจะมารีวิว วันนี้เราจะมารีวิวเนตรนะครับผมมังกรโลหิตนะครับของชิโนะนะครับผมใครรู้จักชิโนะบ้างครับมันอยู่ในช่วงนารูโตะหรือเปล่าวะหรือไม่ก็โบรุโตะนี่แหละครับอยู่ประมาณตอนคือผมเห็นล่าสุดก็คือเห็นมันสู้กับซาสึเกะนะครับใครใครที่อยากจะลองดูก็เขียนไปว่าซาสึเกะปะทะกับชิโนะนะครับก็จะเห็นอ่าเนตรมังกรโลหิตนะครับก็น่าจะรู้แหละนะว่าใครชนะนะทุกคนโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับในเกมชิโนบินะว่าไอ มาก็เดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับก็ skill แรกนี่คือผมคิดว่ามันที่มันจะชื่อว่านี้นะส่วนไอ ไอไอเนี่ยไอสองสามเนี่ยมันมันแตกต่างกันหรือว่าผมผมไม่รู้ว่ามันใช้ combo เดียวกันหรือเปล่านะครับนี่ที่แรกมันจะเขียนว่า บูทปลัดเนี่ยครับมันใช้จะกะหมื่นสี่พันเลยนะถือว่านั่นที่เยอะนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะครับคือคลิปสั้นๆนะไม่ได้ยาวมากเลยนะแค่จะมารีวิวให้ทุกคนดูเฉยๆเด้อไม่ได้แบบยืดคลิปอะไรเงี้ยนะครับโอเค อ่าแต่คือมันมีสามผักแล้วนะผมบอกไว้ก่อนนะว่าวิธีการทำยังไงผมผมจะบอกตอนนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอนี่กันนี่เจอละนี่คือ skill แรกนะก็คือ skill ตัว V นะครับผมนี่ทุกคนปั๊บ เป็นการแต่ว่าตีไปเรื่อยให้มันระเบิดครับผมมันก็จะ damage เพิ่มขึ้นในตัวนะสามพันคือถามว่าพี่เต้ครับเราตีไปสามพันเนี่ยคือมันสามพันหรือเปล่าไม่ใช่นะมันจะคูณที่เราตีไปนะอาจจะแบบคูณสองคูณสามนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับเออเนี่ยเอาดูใหม่นะดูใหม่นะปึ๊บ หนึ่งสองเนี่ยอาจจะแบบเก้าพันหมื่นหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าระเบิดออกมาก็บวกอีกสามพันก็เยอะอยู่นะผมว่าโอเคทุกคนมาต่อไปนะครับเดี๋ยวเรารีวิวแต่ว่าไอ skill ที่สองเนี่ยทุกคนเราจะต้องแบบว่าเอ่อเปิดโหมดก่อนนะครับมันมีสองโหมดนะอ่ะเดี๋ยวเริ่มโหมดแรกคือกด C ค้างนะครับทุกคนอ่ะกด C ค้าง ปั๊บ นี่ทุกคนดูดิใครที่ดูไลฟ์พี่ทุกวันก็จะเห็นว่าพี่ใช้ไอเนี่ยบ่อยนะไอเนี่ยไอเนตรมังกรโลหิตเนี่ยบ่อยพี่เพิ่งรู้ชื่อเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรเงี้ย <laughs> มันคือชื่อมังกรโลหิตนะเนตรอันเนี้ยโอเคด้วยโอเคนะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะเริ่ม skill ที่สองเลยดีกว่านะครับปึ๊บ ปั๊บหมื่นกว่านะครับแต่ว่าดูมันมีอันนะผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะน่าจะมองแบบว่ามองไม่ค่อยเห็นหรือเปล่า น่าใช่นะครับอะไรประมาณโอเคมาทุกคนอันนี้ต่อไปเป็นแบบว่า skill ที่ยอดฮิตนะครับทุกคนเฮ้ยแต่ก่อนที่จะไปนะไอ้กดไอ้ skill ตัว C ค้างเนี่ยมันจะบวก boost นะหรือว่าบวก status เรานะทุกคนดูขวาแล้วดิเห็นไหมมันบวกไอ้จักระเก้าร้อยนะแล้วก็บวกความแรงของ skill กับคาถาแล้วก็ตระกูลอีกเก้าร้อยนะครับแล้วก็บวกไอ้เนี่ยไอ้ต่อยอ่ะมาต่อยอีกหนึ่งพันนะครับแล้วก็บวกเลือดอีกเจ็ดร้อยนะก็ถือค่อนข้างที่จะแบบว่าเยอะนะผมว่าเอาตรงมาเยอะนะครับผมโอเคแต่ทุกคนผมจะบอกอะไรให้นะครับถ้าโหมดสองเนี่ยคือมันจะเยอะนะครับแต่ขอรีวิวไอ้ skill ที่สามก่อนก็คือ skill มังกรนะครับทุกคนนี่นี่คือ skill มังกรโลหิตนะทุกคนสาม สอง หนึ่งจัดมา มาเร็วมังกรมังกรมาแล้วนี่ครับผมดูดูดูอืมปังปังปังโหห้ารอบนะครับห้าห้าคูณเก้าก็เท่าไหร่ครับทุกคนสี่หมื่นห้านะครับประมาณนั้นโหแรงอยู่นะสี่หมื่นห้าแล้วก็บวกอันแรกผมว่าประมาณหมื่นกว่าหกเจ็ดหมื่นแล้วกันนะครับเอออันที่สองก็อาจจะผมว่าสาม skill เนี้ยลงกันประมาณเก้าหมื่นนะครับน่าจะได้อยู่โอเคนะ อ่าทุกคนแต่ว่าไอเนตอันเนี้ยใช้โหมดหนึ่งก็วิ่งเร็วนะทุกคนนะผมจะใช้เนตเนี้ยบวกกับไอนี่นะไอคาถาควันอ่ะใครจะใช้ก็ใช้ได้นะคือผมเอาไว้ฟาวคือมันเร็วมากนะทุกคนทุกคนดูนะสามสองหนึ่ง เย้ดูวิ่งคนเร็ววู้ เฮียคุณนึกว่า The Flash ไอ้เหี้ย เร็วนะเนี่ยอันนี้บวกทุกคนแต่ว่ามันยังเร็วไม่พอครับทุกคนมันมีเร็วกว่านี้อีกนะนี่คือโหมดที่สองนะให้กดให้เรากดตัว C ค้างแล้วก็กดเลขสองนะนี่คุณนึกว่าโลกูนี่เหี้ยนึกว่าคาเนกิสามล่างเฮ้ยนึกว่าคาเนกิสามหาง นะครับโอเคทุกคนมา เดี๋ยวเรามาดูความแรงของมันนะแล้วแล้ว status ก็เพิ่มขึ้นแบบเยอะมากนะครับทุกคนดูบวกอีกสองร้อยอีกสองพันห้าร้อยแล้วก็บวกสองพันสี่ สองพันสาม สองพันสี่คือแม่งเยอะมากดูเลือดผมสี่แสนสี่คือเยอะมากนะทุกคนสำหรับไอ้สามหางเนี่ยผมเรียกผมขอเรียกว่าสามหางแล้วกันนะครับสามหางมังกรโลหิตอะไรอย่างงี้ได้ป่าวะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูด้วยนะว่า damage มันเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับโอเคน่าจะเพิ่มขึ้นแหละนะโอเคเดี๋ยวผมขอใช้คาถาควันนะทุกคนดูความเร็วของมันนะครับวิ่งโคตรเร็วเลยดูนะดูนะโคตรโคตรเร็วทุกคนดู โอ้โหอย่างเร็วไอ้เชี่ยเร็วเกิน <laughs> อย่างเร็วครับทุกคน โอเคเดี๋ยวจะมาดู skill นะว่า skill มันแรงขนาดไหนนะเอามังกรโลหิตก่อนแล้วกันมังกรโลหิตไอ้อันนี้นี่นี่อ่ะ ปั๊บสามพันเหมือนเดิมแต่ทุกคนดูนะครับ damage ไอ้ที่ไอ้ไอ้หางมาตีอ่ะโคตรแรงเลยนะหกพันแล้วแบบทุกคนผมจะบอกให้นะถ้าตีครบสามรอบอะสามหางครบมันจะมันจะดีดไอ้ศัตรูออกด้วยนะคือมันดีมากนะครับไอ้ไอ้ไอ้หางเนี้ยมันไม่ได้มีไว้ที่เพิ่ม damage นะคือมันใช้ตีได้เหมือนกันนะครับน้องชายมาโอเคต่อไปเป็น skill มังกรแล้วกันผมขอดูมังกรว่าเพิ่มเพิ่ม damage หรือเปล่าตอนแรกมันเก้าพันใช่ไหมล่ะ แบงวิหมื่นหนึ่งพันไอ้เหี้ยประมาณหกหมื่นได้เลยมั้งเนี่ยเพิ่มมาหมื่นกว่า damage ผมว่าช่วยได้เยอะมากนะครับน้องชายโอเควันนี้โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเรามารีวิวอ่าเนตรมังกรโลหิตก็มีแค่นี้นะผมก็ต่อไปเราจะมารีวิวไอตระกูลหุ่นเชิดนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่ามันเป็นยังไงนะอันนี้ก็เป็นตระกูลของเนตรมังกรโลหิตนะครับใครรู้ข้อมูลเกี่ยวกับชิโนะแบบว่า มากๆก็คอมเมนต์ได้นะว่าชิโนะมันคืออะไรยังไงแต่ผมก็เคยไปอ่านมาบ้างแล้วนะครับใครที่อยากรู้ก็ไปอ่านเมนต์คนดูเอาแล้วกันว่าคนดูจะเป็นว่าไอชิโนะเนี่ยมันคือตัวอะไรนะครับแต่ว่ามันคือเนตรมังกรโลหิตนะครับพี่ไปศึกษามาแล้วโอเคก็สำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าทีทุกคนบ๊ายบายครับจุ๊บๆบ๊ายบายครับผมน้องชาย